ดวงตาถือเป็นอีกหนึ่งอวัยวะที่ทำงานหนักตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสุขภาพดวงตามีปัญหาก็ย่อมส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน การจะดูแลให้ดวงตาของเรามีสุขภาพดีจริงๆแล้วทำได้หลายวิธีนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือการรับประทานอาหารบำรุงสายตา ถือเป็นวิธีการดูแลดวงตาให้แข็งแรงได้อย่างง่ายๆ ที่ทุกคนควรให้ความใส่ใจค่ะ การรับประทานอาหารบำรุงสายตาเราควรจะเลือกอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ เช่น ลูทีน ซีแซนทีน เบต้าแคโรทีน วิตามิน เอ วิตามิน ซี วิตามิน อี โอเมก้า ทรี และสังกะสี ซึ่งสามารถพบได้ในอาหารดังต่อไปนี้ เริ่มต้นจากแครอท แครอทเป็นอาหารบำรุงสายตาที่หารับประทานได้ง่าย อุดมไปด้วยสารอาหารสำคัญที่เป็นประโยชน์ต่อดวงตา อย่างวิตามิน เอ ที่มีส่วนช่วยทำให้ดวงตาของเรามีความชุ่มชื้น ป้องกันการเกิดอาการตาแห้ง และเบต้าแคโรทีน ที่ช่วยให้ประสิทธิภาพในการมองเห็นตอนกลางคืนดีขึ้น ชะลอการเสื่อมสภาพของเซลล์ดวงตา และลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต้อกระจกนอกจากนี้การรับประทานวิตามิน เอ และเบต้าแคโรทีน ก็ยังอาจช่วยทำให้พื้นผิวของดวงตามีความแข็งแรงขึ้น และช่วยป้องกันการติดเชื้อบริเวณดวงตาอีกด้วย นอกจากแครอทแล้วนะคะ วิตามิน เอ และเบต้าแคโรทีน ยังพบได้ในอาหารชนิดอื่นๆอีก เช่น มันเทศ มะม่วง ผักปวยเล้ง ไข่ไก่ ผลิตภัณฑ์จากนมวัว เนื้อปลาก็ถือเป็นแหล่งรวมของโอเมก้า ทรี ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญที่ช่วยบำรุงจอประสาทตา และช่วยทำให้กระบวนการผลิตน้ำตาของร่างกายทำงานได้ดีขึ้น โดยสามารถเลือกรับประทานปลาได้หลากหลายชนิด เช่นปลาแซลมอน ปลากระพงขาว ปลาดุก ปลาช่อน ปลาสลิด ปลาทูน่า ปลาซาดีน และปลาแมคเคอเรล นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยที่พบว่าการรับประทานกรดไขมันโอเมก้า ทรี เป็นประจำอาจมีส่วนช่วยบำรุงดวงตาในหลายๆด้าน เช่น อาจจะมีส่วนช่วยในการชะลอภาวะสูญเสียการมองเห็นในผู้ป่วยจอประสาทตาเสื่อม อาจช่วยลดการระเหยของน้ำตาที่จะนำไปสู่อาการตาแห้ง และอาจช่วยทำให้ร่างกายผลิตน้ำตาได้มากขึ้น ผักเคลถือเป็นอาหารบำรุงสายตาอีกชนิดหนึ่งที่หารับประทานได้ง่าย อุดมไปด้วยลูทีนและซีแซนทีน ซึ่งเป็นสารที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระที่ร่างกายไม่สามารถสร้างได้เองการรับประทานสารอาหารเหล่านี้อาจจะมีส่วนช่วยในการเพิ่มระดับความหนาแน่นของเม็ดสีในดวงตา ส่วนมาคูล่าที่จะมีหน้าที่ป้องกันเซลล์ต่างๆจากแสงสีฟ้า และรังสี ยู วี ที่อาจส่งผลเสียต่อดวงตาได้ นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยที่พบว่าการรับประทานสารลูทีนและซีแซนทีนเป็นประจำ อาจมีส่วนช่วยในการลดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะจอประสาทตาเสื่อมขั้นรุนแรงได้ค่ะ เมล็ดทานตะวันเป็นพืชที่อุดมไปด้วยวิตามิน อี ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่จะช่วยบำรุงเซลล์ต่างๆในร่างกายให้แข็งแรง และยังเป็นอาหารบำรุงสายตาได้เป็นอย่างดี เนื่องจากการรับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามิน อี เป็นประจำ อาจมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรค หรือภาวะผิดปกติทางดวงตาบางชนิดได้ เช่นภาวะจอประสาทตาเสื่อม โรคต้อกระจก บรอกโคลีถือเป็นแหล่งของวิตามินซี ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีความสำคัญต่อดวงตา โดยการป้องกันเซลล์ต่างๆในร่างกายจากอนุมูลอิสระที่อาจมาจากสิ่งรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารทอด การสูบบุหรี่ หรือรังสี ยู วี จากดวงอาทิตย์ นอกจากนี้วิตามินซียังอาจมีส่วนช่วยในการป้องกัน ลดความเสี่ยง หรือชะลอการเกิดโรคตาบางชนิด เช่นภาวะจอประสาทตาเสื่อม โรคต้อกระจก สัตว์เนื้อแดงอย่างเนื้อหมู เนื้อวัว หรือเนื้อแดงชนิดอื่นๆ เป็นแหล่งของซิงค์หรือสังกะสี ซึ่งเป็นสารที่พบได้มากที่ดวงตา โดยเฉพาะบริเวณจอประสาทตาและคอรอยด์ โดยมีส่วนช่วยให้จอประสาทตามีความแข็งแรง ช่วยในการมองเห็นตอนกลางคืน อาจลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต้อกระจก และมีส่วนช่วยป้องกันดวงตาจากรังสี ยู วี โดยทั่วไปแล้วปริมาณสังกะสีสำหรับผู้ใหญ่ไม่ควรจะเกิน สี่สิบ มิลลิกรัมต่อวันค่ะ ถ้าหากว่าร่างกายได้รับมากเกินไปก็อาจทำให้ระดับแร่ธาตุทองแดงในร่างกายลดต่ำลง จนส่งผลกระทบต่อกระบวนการสร้างเม็ดเลือดแดงได้ อย่างไรก็ตามเนื้อสัตว์หรือสัตว์เนื้อแดงมักจะมีปริมาณคอเลสเตอรอลค่อนข้างสูง และนี่แหละจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคอื่นๆตามมา ดังนั้นเราจึงควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม และเลือกส่วนที่ไม่ติดมัน รวมถึงอาจเลือกรับประทานพืชตระกูลถั่วบางชนิดที่เป็นแหล่งของทั้งสังกะสีและทองแดง เช่น ถั่วแดง ถั่วเหลือง ถั่วลูกไก่ เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน นอกจากการรับประทานอาหารบำรุงสายตาแล้ว เพื่อสุขภาพดวงตาที่ดี เราควรต้องปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันบางอย่างร่วมด้วย ยกตัวอย่างเช่น งดสูบบุหรี่ สวมอุปกรณ์ป้องกันดวงตาเมื่อทำกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการกระแทก สวมแว่นตากันแดดขณะอยู่กลางแจ้ง พักสายตาจากหน้าจอคอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนบ่อยๆ และไปพบจักษุแพทย์ทุกๆ หนึ่งถึงสอง ปี โดยเฉพาะผู้ที่สมาชิกในครอบครัวมีประวัติเกิดภาวะจอประสาทตาเสื่อม นอกจากอาหารที่ช่วยดูแลดวงตาแล้ววันนี้เราก็ยังมีคำแนะนำสำหรับคนที่อยากบำรุงหัวใจให้แข็งแรง ในแต่ละปีจะมีผู้ป่วยด้วยโรคหัวใจเป็นจำนวนมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจ หรือแม้แต่ภาวะหัวใจวายที่สามารถทำอันตรายถึงชีวิตของเราได้ หนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เกิดโรค นั่นก็คือการรับประทานอาหารนั่นเองค่ะ อาหารที่มีโซเดียมสูงและไขมันสูงสามารถเป็นบ่อเกิดโรคหัวใจได้ เพราะฉะนั้นเราจึงควรจะลดการรับประทานอาหารเหล่านี้ลง แล้วมาเลือกอาหารที่ช่วยบำรุงหัวใจ บำรุงหลอดเลือด และป้องกันหัวใจวายกันดีกว่า อาหารที่ว่านี้ก็จะประกอบไปด้วยชาเขียว เพราะในชาเขียวจะมีสารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าแคทีชินสารชนิดนี้ถือเป็นพฤกษเคมีชนิดหนึ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ช่วยป้องกันความเสียหายของเซลล์ ช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย และสามารถลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งได้ โดยมีการยับยั้งการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็ง นอกจากนี้ก็ยังช่วยป้องกันไม่ให้สารอนุมูลอิสระเข้าไปทำลายเซลล์หัวใจและหลอดเลือด ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล และยังช่วยลดการสะสมสารพิษในลำไส้ได้อีกด้วย ดาร์กช็อกโกแลตจะมีสารโพลีฟีนอล เป็นสารที่ช่วยปกป้องเราจากอาการหัวใจวายและโรคหลอดเลือดสมองได้ เจ้าสารชนิดนี้จัดเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีมากในดาร์กช็อกโกแลต สามารถช่วยควบคุมความดันโลหิต ช่วยทำให้เลือดไหลเวียนได้ดี สามารถช่วยลดระดับของคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ในเลือด รวมถึงสารโพลีฟีนอลยังได้ชื่อว่าเป็นสารต้านมะเร็งอีกด้วย
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ